สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ก็ พอดีอ่านเจอ ข้อความเล็กๆนะครับ พอดีของน้องสาว รู้จักกันรุ่นน้อง เขาโพสต์ไว้ แล้วก็ผมค่อนข้างชอบ เขาบอกว่า ในชีวิตเนี้ยอย่าทำสี่อย่านี้ อย่านะครับ นะครับ นะครับ เออผมก็อ่านเจอก็อืมสี่อย่าคือ หนึ่งครับเขาบอกว่าอย่าขี้ขลาด ถ้าคุณผิด นะครับ คุณ รู้ตัวนะครับ แล้วก็อย่าขี้ขลาดที่จะขอโทษ นะครับ นะครับเพราะคำคำขอโทษจากคุณเนี่ย มันทำให้ ผู้ฟังหรือผู้ที่คุณ ทำผิดไว้หรือล่วงเกินเขาไว้ รู้สึกดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นอย่าแรกคืออย่าขี้ขลาด นะครับ นะครับที่จะขอโทษ นะครับ สองคือ อย่าปกปิดครับ อย่าปกปิดคืออย่าปกปิดตัวเองที่คุณไม่รู้สิ่งที่คุณไม่รู้ก็อย่าไปปกปิดไว้ครับ เราสามารถแสวงหาความรู้กันได้ นะครับด้วยการอ่านด้วยการฟังที่คนที่เขามีประสบการณ์พูดให้เราฟัง นะครับเพราะฉะนั้นอย่าปกปิดเรื่องที่คุณไม่รู้ นะครับเป็นผู้ฟังที่ดี นะครับ นะครับเหมือนบางคนเนี่ยเขาบอกเขาเคยมีผู้ใหญ่บอกผมบอกว่าผมเนี่ย ไม่พูดจา ดูเหมือนหยิ่ง แต่จริงๆผมสิ่งที่ผมไม่รู้ผมจะ นั่งฟัง นะครับฟังแล้วก็ไม่โต้แย้งไม่อะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไม่รู้ ไม่อะไรเพราะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฟัง ฟังให้รู้ให้ รับรู้ถึงประสบการณ์ที่เขาได้รับมานะครับแล้วค่อยมา ประมวลผลวิเคราะห์อีกครั้ง นะครับ นะครับว่าอะไรที่เราไม่รู้เราสามารถซึมซับมันได้ไหมเก็บมาเป็นข้อมูลได้ไหม นะครับเก็บมาเป็น อันไหนสิ่งที่มันดีและเหมาะกับเราเราก็เก็บเอาไว้สิ่งที่มันไม่ดีไม่เหมาะกับเรา เราก็ปล่อยผ่านมันไปนะครับ อย่างที่สองคืออย่าปกปิดความโง่เขลาของตัวเอง ส่วนอย่างที่สามเนี่ยเขาบอกว่า อย่าดูถูกคนครับ นะครับคนที่ด้อยกว่าหรือว่าจะอย่าดูถูกคนที่ลักษณะการแต่งตัวภายนอกหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ นะครับเพราะการดูถูกคนเนี่ย มันมันบ่งบอกถึง ถึงปมด้อยของคุณแปลว่า คุณก็เป็นแบบเนี้ยคุณเคยถูกดูถูกมาก่อน มันก็เลย มันก็เลยเหมือนคล้ายๆเอามาใช้ นะครับพอพอมี พอพอมีมาบ้างก็ดูถูกคนอื่นเขา นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้อยากบอกว่าอย่าเป็นวัวลืมตีน นะครับ อย่าเป็นวัวลืมตีนเพราะฉะนั้น กำพืชของคุณมา รากเหง้าของคุณมายังไงอะนะครับ เหมือนผมเนี่ยเคย ที่บ้านที่ครอบครัวเคยจนมาก่อนเคย แค่มีพอกินพอใช้ นะครับเราก็ตอนนี้เราก็ยังมีพอกินพอใช้เพราะฉะนั้น เราก็อย่าลืมสิ่งที่เราผ่านมาในอดีต นะครับ ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์และความทรงจำนะครับเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกคนอื่นเขา นะครับอย่าสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า อย่าคาดเดาครับ อย่าคาดเดาในสิ่งที่เราไม่รู้ นะครับอย่าตีตัวไปก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องลองทำ นะครับ นะครับ บางครั้งเนี่ย เราอยากทำแบบนี้แต่สิ่งที่เราคาดเดาเราหาเหตุผลหา ข้อผิดพลาดหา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 จนปุ๊บ โอ้โหข้อผิดพลาดมันเยอะเหลือเกิน เราคาดเดามันไปแล้ว แต่ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยคุณยังไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่คุณคาดเดาอ่ะมันจะเป็นจริงอย่างที่คุณไม่คุณได้แค่คาดเดา เพราะฉะนั้นพอสิ่งที่คุณคาดเดาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมัน มันทำให้มันมีปัญหา นะครับคุณก็เลยไม่กล้าที่จะลงมือ เพราะฉะนั้นอย่าคาดเดาครับอย่าคาดเดาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าการลองทำทุกอย่างเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ของคุณ คุณอาจจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ แต่เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันจะช่วยสอนคุณและหล่อหลอมให้คุณแกร่งขึ้น นะครับให้คุณมีสติขึ้น ให้คุณ หาเหตุหาผลของมันได้มากขึ้น เพื่อที่จะทำครั้งต่อไป นะครับ นะครับมันเป็นความรู้ที่จะเข้ามาใน ชีวิตของคุณและประสบการณ์ของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่อย่างนี้นะครับ นะครับอย่างแรกคือ อย่าขี้ขลาดครับ นะครับอย่าขี้ขลาดที่จะขอโทษที่จะ ล่วงเกินอะไรใครไว้ก็อย่าขออย่าขี้ขลาดที่จะขอโทษเขา นะครับอย่างที่สองคืออย่าปกปิดความโง่เขลาหรือความไม่รู้ของตัวเองนะครับรับฟัง นะครับหา และพัฒนาตัวหาความรู้และพัฒนาตนเอง สามนะครับอย่าดูถูกคนอันนี้ผมถือว่าน่าสนใจเพราะว่า มันเป็นเรื่องจริง นะครับสี่คือ นะครับอย่าคาดเดาสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น นะครับ ทุกอย่างมันต้อง ต้องเรียนรู้ไปกับมัน นะครับต้องมีต้องใช้ ต้อง ต้องเรียนรู้ไปกับมันว่ามันถูกผิดยังไงว่า มันเหมาะสมกับคุณขนาดไหนดีไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าคาดเดา นะครับการคาดเดาจะทำให้คุณไม่กล้า พอไม่กล้ามันก็ไม่ไม่เกิดสิ่งที่คุณ คาดผลคาดหวังหรือวางแผนเอาไว้ นะครับ ฝากไว้สี่อย่าง นะครับอย่าขี้ขลาด นะครับที่จะโทษขอโทษ นะครับอย่าปกปิดความไม่รู้ของตัวเอง นะครับอย่าดูถูกคนที่อย่างที่สาม อย่างที่สี่คืออย่าคาดเดาไปก่อน หรือตีตนตนไปก่อน นะครับ นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับลองพิจารณาดู นะครับขอบคุณนะครับ ถ้าสนใจสินค้าแบรนด์เฮยหลงหาซื้อได้ตาม Shopee หรือ Lazada นะครับตอนนี้เรามีทั้งสองร้อยกรัมและห้าร้อยกรัม นะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนเรา นะครับแล้วก็ หวังว่า ลูกค้าทุกคนจะชอบสินค้าของเราที่เรา มีความสะอาดและปลอดภัย เพื่อคนที่เรารักทุกคน นะครับสองเราเน้นคุณภาพของสินค้าเป็นหลัก นะครับ สามคือแพคเกจจิ้งที่สวยงามและใช้พลาสติกในการห่อหุ้มอาหารโดยเฉพาะเพื่อความปลอดภัยของคุณทุกคนเพื่อคนที่คุณรักและเรารัก ขอบคุณครับ